ก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสลับกันมาสีละสามครั้งนะคะ เกณฑ์การสอบผ่านก็คือตอบผิดได้หนึ่งครั้งตอบถูกสองครั้ง นะคะ เราเห็นสีข้างหน้านะคะ ทีนี้เราก็มาดูที่ อุปกรณ์นะคะ ด้านหน้าสีแดงท่านก็มาอ่านดูนะคะ ปุ่มแรกแดงเหลืองเขียว กดให้ตรงกับสีที่เราเห็น นะคะ ทั้งหมดเก้าครั้งนะคะ
อธิบายชัดเจนมาก
มองสีเสร็จปุ๊บมาอ่านดูอันไหนปุ่มแดงอันไหนปุ่มเหลืองเขียวกดให้ตรงกับสีที่เราเห็น
อ่าโอเคโอเค เดี๋ยว ไม่ก็เขามีเวลาพักเที่ยงกันเดี๋ยวเราต้องกดแชร์โลกแรงลง
ไปนะคะแดงปุ่มแรกอันตรงกลางสีเหลืองอันสุดท้ายจะเป็นสีเขียว
เจ้าหน้าที่อธิบายให้ฟังดีมากค่ะ
โอเค
เราจะมีเครื่องทดสอบอยู่สองตัวด้วยกันนะคะ อีกแบบหนึ่งจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะให้อ่านนะคะ จากแผ่นภาพ นะคะทดสอบสายตาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเป็นคนชี้สี นะคะ ก็อ่านค่ะให้ตรงกับสีที่เราเห็นให้ตรงกับสีที่ชี้นะคะ แต่ถ้าทดสอบตัวนี้ก็ไม่ต้องมาทดสอบตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกัน นะคะ ต่อไปตัวที่สองนะคะ ดูตัวอย่าง ทดสอบปฏิกิริยานะคะ การใช้เบรกเท้า นะคะ ขยับเก้าอี้นะคะ นั่งให้พอดีอย่าให้ห่างจนเกินไปนะคะ อุปกรณ์ในการทดสอบของเราจะมีอยู่สองแท่ด้วยกันนะคะ แท่ที่อยู่ขวามือคือคันเร่ง แท่ที่อยู่ด้านซ้ายก็คือเบรกนะคะ เวลาทดสอบนะคะ จุดนี้นะคะ เราจะใช้เท้าขวาในการทดสอบนะคะ ก็ให้เราเหยียบไปที่แท่คันเร่งก่อนนะคะ เวลาเหยียบอย่าให้แตะแบบนี้นะคะ เรากดปลายเท้าลงไปให้ไฟเขียวด้านหน้าสว่าง กดแช่ไว้ก่อน รอสักครู่หนึ่งพอไฟแดง โผล่ขึ้นมานะคะ ให้เราขยับเท้าไปเหยียบเบรกที่อยู่ด้านข้าง นะคะ จุดนี้นะคะต้องเร็วนะคะ เพราะว่าจะเป็นการทดสอบปฏิกิริยาโต้ตอบนะคะ ระบบจะเซตเวลานะคะ ไว้เพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินาทีเท่านั้นในการตัดสินใจนะคะ เมื่อท่านเห็นไฟแดงด้านบนสว่างให้ท่านเหยียบ นะคะ มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะคะในการทดสอบ แดงสว่างก็ขยับเท้าเหยียบเบรก เมื่อครบสามครั้งก็ให้เหยียบไปที่คันเร่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อประมวลผลการทดสอบ นะคะ อ่ะ นี้เราสอบผ่านแล้ว พอท่านต่อไปเริ่มต้นการทดสอบก็ให้เหยียบไปที่เบรกหนึ่งครั้งก่อน เพื่อดึงเสียงเครื่องแล้วก็เริ่มทดสอบต่อได้เลยนะคะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เหมือนกันเลยนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเลย สองจุดนี้นะคะ ถ้านั่งทดสอบเสร็จให้สลับที่กัน ส่วนนี้คือจุดเดียวจบเลยนะคะ เมื่อผ่านการทดสอบแล้วให้เรามารับเอกสารกับเจ้าที่นะคะ แล้วก็ให้เดินไปแตะคิวที่ตู้รับบัตรคิวที่อยู่ด้านโน้นนะคะ ให้แตะที่หัวข้อที่สองตามใบอนุญาตขับรถ
บริการดีมากค่ะ
ได้รับบัตรคิวเสร็จเดิน
ขนส่งสว่างแดนดินนะคะ
ลงมาชั้นล่างรอที่จะทำด้านหน้าเลย